อภิปรายไม่ไว้วางใจที่เกิดขึ้น ในปี 2025 เดือน 3 เนี่ย ที่มีข่าวบอกว่า ให้เวลาอภิปรายถึงตี 5ถ้าข่าวนี้มันเป็นเรื่องจริงอะ ใครเป็นคนกำหนดนะฮะ ด้วยเงื่อนไข วันและเงื่อนไขชั่วโมงที่ต้องอภิปรายมันถึงเกิดมาเป็นแบบนี้ เหรอครับ ผมว่าฝ่ายเสียน่าจะเป็นฝ่ายที่เป็นคนกำหนดเวลาแบบนี้มากกว่านะ เพราะมันดูเป็นการกลั่นแกล้งกันถึงแม้ว่ามันจะไม่ผิด กฎระเบียบใดๆก็ตาม ถ้าเปรียบเทียบเป็นบอลสมัย ที่ผมดูบอลอยู่เนี่ยตอนนี้ไม่ได้ดูแล้ว ถ้าฝ่ายหนึ่งมีการเจ็บ คนหนึ่งเจ็บนอนลงไปวิ่งไม่ได้ ฝ่ายตรงข้าม เห็น และเป็นฝ่ายครอบครองบอลเขาก็จะเตะออก เตะออกเพื่อให้กรรมการเนี่ย เป่า ให้พี่เลี้ยงเนี่ยมาช่วยเหลือปฐมพยาบาลแล้วก็ทำการเปลี่ยนตัวไป มันจะได้คนมันก็จะได้เท่ากัน ไม่งั้นถ้าลูกไม่ตาย มันก็เล่นเป็นไปต่อ อีกฝ่ายที่มีคนเจ็บอยู่หนึ่งคนมันก็จะเสียเปรียบ สมัยผมเนี่ยเท่าที่ผมจำได้เนี่ย ถ้าคุณไม่เตะลูกออกหรือ ทำอะไรก็ตามที่เป็นการช่วยเหลือฝ่ายคนที่มี บาดเจ็บอยู่อ่ะมันไม่ผิดกติกานะ แต่มันจะดูไม่ดีอะ ผมก็เปรียบเทียบเหมือนเนี่ยแหละฮะ ผู้ที่ให้เวลาก็อภิปรายถึงตี 5เนี่ยมันก็ ความคิดผมมันก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ คือผมไม่ได้ ดูทุกคนหรอกนะ แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือช่วง เหมืองทองอัครา ผมว่าอันเนี้ยตรงปก เพราะปกเขาเขียน ของฝ่ายค้านนั้นเขาทำ เป็นรูปภาพแล้วเขียนว่าดีลแลกประเทศ อันนี้ตรงปกที่สุด เท่าที่ผมดูนะ ผู้อภิปรายก็อภิปรายได้กระชับ เหตุผลสอดรับกันดี เด้งรับกันดีแล้วก็อย่างที่ผมเคยบอกไว้อะ ไอ้ข้อเท็จจริงที่เขายกมาอันนี้เราไม่ทราบหรอก เขาจะอ้างว่ามาจาก เอกสารนู้นเอกสารนี้เราก็ละเอาไว้ เพียงแต่ว่าที่ เหตุผลที่เขาพูดถึงเนี่ย มันสอดรับกันดีมาก แล้วผู้อภิปรายคนเนี้ย เขาเล่นในเกมของตัวเอง อย่างเคยสมัยนั้นเคยดูกีฬาเขาก็จะมีโค้ชเนี่ยพูดเลยว่า สอนนักกีฬาบอกว่า play your own game คือไม่ว่าจะมีคนมาค้าน ยกมือประท้วง คนคนนี้ก็ดูท่าทางก็ไม่รู้สึกอะไร ประท้วงเสร็จเขาก็พูดต่อ ได้อย่างไม่ติดขัด และเรื่องราวที่พูดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ไม่ยากเท่าไหร่ มันไม่ได้เป็นเรื่องเทคนิควิธีการระเบียบขั้นตอนต่างๆนานา ฟังแล้วก็ เพลิน เนื้อหาก็แน่นๆกระชับไม่ยืดเยื้อ มีมุกฮาด้วยแต่เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจปล่อยมุก เขาพูดในลักษณะของผู้อภิปรายที่ เป็นอารมณ์ร่วมในการที่เขาพูดเนื้อหาตรงนั้น มันออกมาเองแต่มันก็ผมฟังบางทีมันก็ เพิ่มความตลก มีตลกขบขันสอดแทรกเข้าไปด้วย ตัวที่เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจ โดยโครงสร้างในการอภิปรายที่เท่าที่ผมจับใจความได้คือ เขาจะอ้างถึงบุคคลคนหนึ่ง ที่เคยอภิปรายเรื่องเหมืองทองอัคราเนี่ยเอาไว้ก่อนหน้านั้น ซึ่งไม่ใช่ในการอภิปรายครั้งนี้นะ บุคคลคนนั้นได้พูดว่าอะไรยังไง เป็นแบบไหนเขาก็จะอ้างอิงมา พออ้างอิงมาปั๊บ เขาจะมาพูดถึงรัฐบาลปัจจุบัน ว่าณปัจจุบันเนี่ยใครเป็นคน ควบคุมดูแลหรือ เกี่ยวข้องกับการเรื่อง เหมืองทองอัคราตัวนี้ แล้วก็เขา ก็จะบรรยายไปว่า ลักษณะวิธีการ ที่เกิดขึ้นกับ คดีเหมืองทองอัคราเนี่ย มันเป็นยังไงเพื่อจะโยงไปว่า ตามที่เขาจะโยงอ่ะแต่ผมตีความว่า สิ่งที่เขาพูดเนี่ย มันตรงปก ที่ฝ่ายค้านทำมาคือดีลแลกประเทศ ตอนที่ผมนั่งฟังเขา อภิปรายอยู่นั้นเนี่ยผมนึกในใจว่า คงไม่มีใครมาตอบ แต่ไม่ใช่ฮะก็มีคนมาตอบ คนที่มาตอบก็คือ คนที่ถูกพูดถึงในการอภิปรายครั้งนั้นแหละ ผมไม่ได้ฟังเขาตอบทั้งหมดหรอก ฟังแต่ทางสื่อที่เขาตัดมาให้ แต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมจับใจความได้คือว่า สิ่งที่คนนั้นมาตอบเนี่ย เขาตีความดีลแลกประเทศ หรือการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย เป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเขาอ้างอิงถึงกฎหมายว่าก็มาตามถูกต้องตามกฎหมาย แต่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้ว ตอบแบบนั้นมันไม่ได้ช่วยอะไรล่ะ ถ้าการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย คำว่าไม่ไว้วางใจเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องผิดกฎหมายฮะ สำหรับความเข้าใจของผม เพียงแต่ว่าเราหาจุด ที่มันเป็นส่วนที่เราไม่ไว้วางใจแล้วก็นำเสนอ ออกไป จะเชื่อมโยงจะให้เหตุผลอะไรก็ว่าไป ตามที่เราคิดมันก็ได้แล้ว คนที่มาตอบเนี่ย เขาบอกว่าการจัดตั้งรัฐบาลนี้มันถูกกฎหมายประมาณนี้นะ ซึ่งผมมั่นใจอยู่แล้วว่าทางฝ่ายค้านเนี่ยเขาตีความ เขาอภิปรายครั้งนี้เขาไม่ได้ตีความอย่างนั้นหรอกฮะ มันมีอะไรนอกเหนือ กว่าที่การทำถูกกฎหมาย สำหรับการประท้วงเนี่ยผมก็ไม่เห็น ว่าจะมีข้อไหนที่จะประท้วงผู้อภิปรายคนนี้ได้เลย จาก3ข้อที่ผมคิดไว้ในใจก็คือ ที่เขาชอบประท้วงกันให้เหตุผลกันก็คือ เสียดสี ข้อที่2คือ พูดจาวกวนไม่เข้าประเด็น ข้อที่3คือ พาดพิงบุคคลที่3บุคคลภายนอก แต่ก็ยังมีคนประท้วง อยู่ดี คนที่ประท้วงคนหนึ่งเขาบอกว่า และตอนนี้ ล้นโลกโซเชียล บุคคลท่านหนึ่ง เป็นไอดอลของทุกคนอยู่ ล้นโลกโซเชียล แสดงว่าเขาพูดถึงโลกโซเชียล ผมก็มีนะ ผมก็มี YouTube ก็ถือว่าเป็นโซเชียล บุคคลท่านนี้ เป็นไอดอลของทุกคน มันหมายความว่าไง มันหมายความว่าทุกคน บนโลกโซเชียลหรือเปล่า ถ้าคนที่ประท้วงคนนี้พูดหมายความอย่างนี้ ผมก็บอกได้อย่างเต็มปากว่า มันเป็นเรื่องเท็จนะ เพราะผมมี โซเชียลอยู่ผมก็มี YouTube แต่บุคคล คนนี้ ที่ทางผู้ประท้วงพูดถึง ไม่ได้เป็นไอดอล สำหรับผม ผมไม่เคยแสดงออกใดๆ ในทาง YouTube หรือแพลตฟอร์มอะไรประเภทโซเชียล ว่าบุคคลท่านนี้ เป็นไอดอลสำหรับผม แล้วผมกำลังจะหาวิธีการอยู่ว่าในอนาคตเนี่ย ผม อยากจะมีความทรงจำอันเนี้ย ความทรงจำที่ทำไมบุคคลท่านเนี้ยไม่เป็นไอดอลสำหรับผมติดตัวไปด้วย ในชาติหน้า หรือชาติต่อๆไป ซึ่งผมกำลังหาวิธีการนี้อยู่ <laughs> ถ้าสมมุติผมทำสำเร็จ ผมหาวิธีการ เก็บความทรงจำไว้ใช้ในอนาคตโลกหน้าภพหน้าชาติหน้าได้ ผมก็จะไปบอก หรือว่าจะเก็บเอามันเอาไว้ว่า บันทึกเอาไว้ว่าบุคคลคนนี้ไม่เคยเป็นไอดอลผมเลย ในชาตินี้ ชาติก่อนนี้อะไรประมาณนี้ <laughs> แล้วก็ยังมีคนประท้วงอีกคนหนึ่ง ที่ประท้วงผู้อภิปรายคนเดิมเนี่ยแหละ เขาบอกว่า บุคคลภายนอกที่ท่านกำลังพูดถึงอยู่ เป็นบุคคลซึ่ง พี่น้องประชาชนไทย ทุกคนคิดถึงอยู่ แต่ผมก็สงสัยว่า ในความหมาย ที่ผู้ประท้วงคนนั้นพูดน่ะคำว่าคิดถึงอยู่เนี่ย คิดถึงเรื่องอะไรอ่ะคิดถึงในฐานะอะไร ถ้าในความหมายของ ที่ผู้ประท้วงคนนั้นพูด ว่าคิดถึงในฐานะเป็นไอดอล ของประชาชนคนไทย ทั้งประเทศ อันนี้ก็ไม่จริงฮะ เพราะอย่างน้อยมีผมคนหนึ่งนะไม่เคยคิดถึงบุคคลคนนั้นเป็นไอดอลเลย มันต้องไม่จริงดิฮะ ตามหลักตรรกะที่ถูกต้อง พี่น้องคนไทยทั้งประเทศผมว่าคนไทย ไทยมาตั้งแต่แรกด้วย ไม่เคยคิดถึงบุคคลคนนั้นแม้แต่เสี้ยว มิลลิวินาทีเดียวเลยที่เป็นไอดอลสำหรับผม เพราะฉะนั้นมีหนึ่งอย่างที่ไม่จริงแล้วคุณมาบอกทุกคน ข้อความนั้นก็ไม่จริง แต่ผู้ประท้วงคนนั้นเนี่ย เขาไม่ได้พูดชัดเจนนะ เขาไม่ได้อธิบายขยายความว่าไอ้คิดถึงน่ะคิดถึงแบบไหน ก็เท่านั้นเอง บางทีมันอาจจะเป็นวลีที่มันติดปากนะทุกคนอย่างนู้นทุกคนอย่างนี้ แต่พูดถึงถ้าพูดถึงในแง่ที่มันเป็นเรื่องโดยทั่วไปมันก็คง ไม่รู้สึกอะไรมากอย่างเช่น ต้องระวังคำพูดนะ ประชาชนก็ดูอยู่ ทางบ้านประชาชนมันก็ทั้งหมดแหละใช่ไหมแต่อันนี้มันก็ไม่รู้สึกอะไรแต่ถ้าเราอ้างว่าคนทั้งหมดชอบอย่างนี้คนทั้งหมดไม่ชอบแบบนี้อันนี้มันเริ่มรู้สึกแล้วไงว่าไม่เกี่ยวกับเราอ่ะเราก็ไม่ได้ไม่เกี่ยวเราไม่ได้ชอบหรือว่าเราชอบนี่จะมาอ้างว่าเราไม่ชอบได้ไงมันก็จะเป็น ลักษณะประมาณนี้ แต่ก็น่าเสียดายอยู่อย่างหนึ่งนะว่าผู้อภิปรายคนนี้ไม่ค่อยได้เห็นออกสื่อเท่าไหร่ ก็อย่างว่านะอุตสาหกรรม เลี้ยงชีพด้วยเรตติ้งผู้ชมคนดู มันก็ต้องทำตามเรตติ้งอะ จะมีส่วนผสมสักหน่อยสักนิดมันก็ เป็นส่วนน้อย ผมคิดว่าอย่างนั้นนะไม่งั้นก็ธุรกิจมันก็จะดำเนินต่อไปไม่ได้ ผู้อภิปรายคนนี้ก็ผมก็ไม่เคยเห็นเลย อาจจะต้องถามตัวเองว่าผมไปอยู่ไหนมามากกว่า
เมื่อผมฟัง คนอภิปรายคนนี้จบผมก็อิ่มเลยฮะพออิ่มผมก็ ไปดูอย่างอื่น บางทีผมก็กลับมาดูบ้างแต่ว่าดูแบบไม่ค่อยตั้งใจเท่าไหร่ แล้วผมจะมาพูดเรื่องเทคโนโลยีในสภาซะหน่อย ผมได้ข่าวว่าสภา ใหม่อันนี้สร้างด้วยงบประมาณสูงมาก แต่ทำไมผมสงสัยว่าทำไมเขาไม่ใช้เทคโนโลยีในการ กดบัตรเลยฮะ อย่างเช่นยกมือประท้วงเนี่ย ผมเห็นตอนหนึ่ง มีคนพูดว่าขอประท้วง ท่านประธาน ที่นั่งอยู่ เก้าอี้ประธานข้างบนน่ะ เขาบอกว่า อยู่ไหนอะมองไม่เห็นคือเขามองไม่เห็นคนประท้วง ทำไมเราไม่ทำ แบบกดบัตร ใครประท้วงก็กดเพราะมันมีบัตรสสอยู่แล้วนี่ แล้วขึ้นหน้าจอใหญ่ให้ คนที่นั่งอยู่ด้านล่างเห็นแล้วก็มีจอ สำหรับคนที่คอยควบคุม ประธานเห็น ก็เป็นโรงหนังนะฮะ มีตำแหน่งที่นั่งตรงนี้ท่านประธานก็จะได้รู้ว่าอ๋อคนประท้วงอยู่ตรงนี้ชื่อนี้ก็ขึ้นหน้าจอไป มันทำได้อะ ทำไมมันจะทำไม่ได้ ขนาดไปสำนักงานหรือเราไปรอคิวอะไรก็มันยังขึ้นหน้าจอเลยว่าเบอร์นี้ ช่องนี้ ตอนนี้อยู่เบอร์ไหนแล้ว และอีกตอนหนึ่ง ผู้ประท้วงเขา ประท้วงว่า ผู้จาวกวน ไม่อยู่ในประเด็น ท่านประธาน ดันไปถาม ผู้อภิปรายที่กำลังถูกประท้วงว่า คุณพูดประเด็นไหนผมก็ ไม่รู้ว่าท่านประธาน โจ๊กปล่อยมุกหรือเปล่านะ เรื่องแบบนี้มันก็ใช้เทคโนโลยีได้อะสสมีบัตรอยู่แล้วคนอภิปรายมีบัตรตอนนี้พูดเรื่องอะไรมันก็ขึ้นหน้าจอมาก็ได้ ท่านประธานที่เปลี่ยนตัวลงไปเปลี่ยนเข้ามาแทน ก็จะเห็นหน้าจออ๋อตอนนี้อยู่ เรื่องนี้นะคนนี้พูด อยู่ตรงนี้ เหลือเวลาพูดอีกเท่านี้ มันก็ขึ้นเตือนกันได้เตือนทั้งฝั่งคนที่ควบคุมการประชุมแล้วก็เตือนทั้งฝั่ง คนที่กำลังอภิปรายด้วยก็ขึ้นหน้าจอใหญ่ ก็ได้ สภาใหม่นี่จุดประสงค์ในการสร้างนี่คืออะไรฮะ มันเป็นสถานที่ทำงานหรือว่ามันเป็นสถานที่ที่เราเอาตาไปดูแล้วรู้สึกดีกับมัน เสพความงามทางสายตาเป็นประเด็นหลักหรือว่าเรา เข้าไปทำงานเพื่อประสิทธิภาพการทำงาน ถ้ามันผมว่ามันควรจะเป็นเรื่องประสิทธิภาพการทำงานมากกว่านะ ก็แล้วแต่แนวคิดนะถ้าเป็นผมสร้างนี่ผมไม่สร้างอะไรยืดเยื้อหรอกฮะ ก็สร้างตามประสิทธิภาพ การทำงานนะ แข็งแรง รวดเร็วโครงสร้างดี เทคโนโลยี ไม่เกินความจำเป็น ระบบประหยัดพลังงาน คือเน้นประสิทธิภาพไม่ได้เน้นความงาม ผมได้ยินกฎอันนึงที่เขาบอกว่าเวลาประท้วงต้อง ยกมือขึ้น แล้วก็ยืนขึ้น ผมนึกถึงตอนที่ผมไปกินข้าวต้มข้างถนนสมัยก่อน ข้าวต้มร้าน คนมันเยอะ พนักงานบริการมันก็มองไม่เห็นเรา ผมก็เลยต้องยกมือขึ้น แล้วก็ยืนขึ้นเพื่อให้เขาเห็น บางคนไม่เข้าใจโต๊ะข้างๆเห็นเรายืนแล้วยกมือ เหมือนว่าจะมีเรื่องกับใครหรือเปล่า ก็อย่างเงี้ยฮะทำไมเราไม่กดไปเลยว่า กดฟังก์ชันไปเลยว่าตอนนี้ต้องการประท้วงนะ เราเสียบบัตรตรงนี้ พอเสียบบัตรมันก็ขึ้นตำแหน่งที่อยู่ของเราแล้ว บัตรประจำตัว ท่านผู้ทรงเกียรติ มายืนยก ถ้ามันประท้วงหลายคนนะ แล้วใครมันจะเรียงคิวได้ฮะ ต้องมาย้อนภาพดูว่าใครประท้วง ใครยกมือก่อน เพื่อจะประท้วง ผมว่าวุ่นวายไปหรือเปล่า แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่า วิธีการนี้อาจจะทำให้มันดู มีเกียรติมากขึ้นวิธีการเดิมๆ ให้ดูเป็นทรงเกียรติมากขึ้นหรือเปล่ามันก็ไม่ทราบ แต่ถ้ามองในแง่ประสิทธิภาพอย่างเดียวแล้วเนี่ยทั้งประสิทธิภาพทั้งความสบายของแต่ละคนมันอันนี้มันวิธี กดบัตร กดปุ่มว่า ต้องการมาทวงอันนี้มันสะดวก สบายกว่าอยู่แล้ว คือผมเห็น ชื่อคลิปใน YouTube อันหนึ่ง เขาเขียนว่า ประมาณว่านะว่า ฝ่ายค้านคนหนึ่ง เขาบอกว่านายกมือไม่ถึงเรื่องเศรษฐกิจ ทำให้คนไทย คิดถึงบุคคลอีกคนหนึ่ง คือ <laughs> บุคคลที่เขาพูดถึงเนี่ย ในหัวข้อคลิปเนี่ย มันเป็นบุคคลที่เคย อยู่ พรรค ซึ่งตอนนี้พรรคนี้ร่วมรัฐบาลอยู่ ผมก็ไม่ทราบว่า คืออันนี้ถ้ามันเป็นจริงนะ ผมก็ไม่ทราบว่า ฝ่ายค้านคนนี้เขาจะพูดทำไมฮะ สำหรับมุมมองผมนะ ทำไมเขาไม่พูดทำนองว่า รัฐบาลทำเศรษฐกิจ ไม่ก้าวหน้า ทำให้ประชาชน คิดถึง พรรคตัวเองคือพรรคของตัวเองของฝ่ายค้านเองอ่ะ ตอนนี้เรากำลังอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกอยู่อ่ะ ทำไมเราถึงไปพูดถึง อีกคนนึง ซึ่งคนคนนั้นก็เคยเป็นอดีตที่อยู่พรรคที่ร่วมรัฐบาลอยู่ปัจจุบันเนี่ย คือมันก็ฝั่งเขาเหมือนกันไง ผมกำลังจะยกตัวอย่างจะพูดถึงว่ามันเป็นฝั่งเดียวกันน่ะ ถึงแม้เขาจะเป็นอดีตตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ในพรรคแล้วอ่ะ มันก็อยู่ฝั่งเขาอ่ะ คือคน เขาจะชอบใครหรือเขาจะเห็นใครเหมาะสม ในการแก้ไขปัญหาต่างๆนานาเนี่ย ไม่ว่าใครมาเป็นนายกอ่ะเขาก็ ชอบคนของเขาอยู่แล้ว คนเขาก็เชียร์คนที่เขาเห็นว่าเหมาะสมในการจะทำหน้าที่นั้นอยู่แล้วมันไม่เกี่ยวหรอฮะว่าใครจะเป็นนายกอ่ะ เขาก็ต้องบอกว่าคนของฉัน เหมาะกว่า ถ้าเป็นคนของฉันได้เป็นนายกได้บริหารเศรษฐกิจทำดีกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ผมก็เชื่อนะว่า ก็มีคนส่วนหนึ่งเนี่ยอยากให้ พรรคฝ่ายค้านเนี่ย ไปบริหารเหมือนกันแล้วก็มีคนส่วนหนึ่งอยู่แล้วที่คิดว่าถ้าพรรคฝ่ายค้านไปบริหารเศรษฐกิจเนี่ยมันทำได้ดีกว่า รัฐบาลปัจจุบันอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติ แต่ทำไมเขาไม่เลือกพูดแนวนี้ คือตอนแรกผม เปรียบเทียบกับเรื่องฟุตบอลเนี่ยผมก็เปรียบเทียบต่อแล้วกันตรงเนี้ย คือ ถ้าโค้ชให้คุณลงเล่น แล้วไม่เปลี่ยนคุณออก ไม่ว่า 10-20 นาทีที่ผ่านมาเนี่ย คุณจะยิงนกตกปลายิงว่าวเล่นแย่เย่นไม่ได้เรื่องสักเท่าไหร่ คุณต้องลืมมันไปให้หมดนะ คุณต้องไม่มีการกังวลในเรื่องอดีตที่ผ่านมา 10-20 นาทีที่ผ่านมาที่คุณเตะแบบโอ้โห วืดวาด ผิดฟอร์มต่างๆนานาหรือ ในอดีต ถ้าเป็นสิ่งที่ดีคุณก็ต้องลืมมันนะ คุณ เคยทำได้แบบนี้ฉันเคยเป็นแชมป์ฉันเคยทำเล่นดีฉันเคยมีสถิติที่ดี แต่ณ จุดตรงนั้นเนี่ย ตอนที่เราไปเล่นเนี่ยเราต้องลืมตรงนั้นออกไปให้หมดนะ เราต้องมีสมาธิกับ คือโมเมนต์นั้นๆที่เราทำอยู่ คือบอลเข้ามาเนี่ย ถึงจังหวะยิงเนี่ย ทุกคนรับรู้อยู่แล้ว เพื่อนร่วมทีมคุณรับรู้ว่าจังหวะนี้มันต้องยิงอ่ะ นักกีฬารับรู้อยู่แล้วต้องยิง คุณต้องยิงอ่ะ คุณจะมากังวลว่าโอ้โหผ่านมา 10-20 นาทียิงไม่ดีเลยเล่นไม่ดีคุณดันไปจ่าย เพื่อนเขาก็ อาจจะรับไม่ทันนะลูกจ่ายของคุณเพราะเขาในใจเขาคิดอยู่ว่าจังหวะนี้มันต้องยิง เขาจะเล็งอย่างเดียวแล้วว่าคุณยิงตรงกรอบแล้วโกรับได้ไหมลูกมันกระดอนออกมาจาก ผู้รักษาประตูแล้วเขา เพื่อนคุณจะเล่นต่อยังไง จังหวะยิงต้องยิงถ้าคุณไปจ่ายมันก็เสียจังหวะกันไปหมดนะ หรือไม่ คุณอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างเงี้ย ถ้าคุณเกรงเกินไปเครียดเกินไปก็เหมือนนักกีฬานะ คุณแบกภาระแบกความกดดันคุณไม่ผ่อนคลายอะไรเลย แผนการที่คุณได้ซ้อมมาทั้งเป็นปงเป็นปีอ่ะ คุณก็ ปล่อยออกมันมาไม่ได้อ่ะ มันจะกลายเป็น หมู สนามจริงสิงสนามซ้อมอย่างที่เขาพูดกันได้นะฮะ ถ้าคุณไม่ปล่อยไหลปล่อยโฟลว์เนี่ย คุณไปเกร็งกล้ามเนื้อคุณไปเกร็งสมองคุณมันตีบตันไปหมด ถ้าคุณไม่ไหลไปถ้าคุณผ่อนคลายได้เนี่ย ไอ้ทุกอย่างที่คุณได้สั่งสมมาในการซ้อม แผนการที่คุณได้วางไว้ในการซ้อมกับเพื่อนฝูงเนี่ยมันก็จะไหลออกมาพรั่งพรูออกมา ถ้าคุณไปเครียดไปเกร็งมันก็อาจจะไม่ไหล ผมก็ไม่ทราบว่าด้วยเหตุนี้หรือเปล่านะที่ทำให้ ฝ่ายค้านท่านนี้เขาพูดอย่างนี้ออกมา แต่เขาอาจจะคิดว่าแบบนี้มันเป็นการเปรียบเทียบที่ ฝ่ายเขาได้เปรียบก็ได้มันก็แล้วแต่ต่างคนต่างคิดนะ แล้วก็มีการประท้วงอันหนึ่งที่สร้างความงุนงงให้ผมมากเลย คือคนที่ประท้วงก็บอกว่า เขาประท้วงในข้อ 9 ผมก็ไปหามา การประชุม กฎระเบียบในการประชุมสภา นี่เป็นข้อบังคับ ปี 2562 ข้อ 9 ก็ตามภาพเลย คือผู้ประท้วงเขาบอกว่า ตั้งแต่เขาประชุมมาเขาไม่เห็นผู้อภิปรายคนนี้เลย เขาอยากให้ประธานวินิจฉัยว่า ผู้อภิปรายคนนี้ เหมาะสม สำหรับการอภิปรายหรือเปล่า ผมก็นั่งดู ตามข้อ 9 ผมก็ไม่รู้ว่าจะเข้าข้อไหนดีไอ้ใกล้เคียงที่สุดน่าจะเป็นข้อ 3 ควบคุม ประธานสภามีหน้าที่ควบคุมการรักษาความสงบเรียบร้อยในที่ประชุมสภา ตลอดถึงบริเวณสภา สรุปสุดท้าย เขาก็ได้อภิปรายนะ ประธานสภาก็ให้ ผู้อภิปรายคนนั้นน่ะอภิปรายต่อ ผมก็ไปฟัง คลิปอันหนึ่งอะ เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย เขาก็พูดประมาณว่า ถ้านายกรอดพวกเราก็รอด อะไรแนวเนี้ย ก็อาจจะพูดเป็นโจ๊กหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะอาจจะเล่นมุกกันไม่ได้จริงไม่ได้จังอะไรกัน แต่ผมไม่คิดอย่างนั้นนะ ผมไปจินตนาการบรรเจิดเอาเองว่า อันนี้เป็นแนวคิดของบุคคลที่มีอำนาจในบ้านในเมืองเราจริงๆหรือเปล่า คือทำอะไรเพื่อความอยู่รอดเท่านั้นนะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะที่ผมลังเลที่จะ ฟังอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยทั้งหมด เพราะผมเกรงว่าจะได้ข้อมูลใหม่ซึ่งไปตอกย้ำสมมติฐานเดิมของผมที่ตั้งไว้ว่า มันไม่ค่อยมีความหวังอะไรในประเทศนี้เท่าไหร่ ประเทศนี้ไม่ได้ส่งเสริม อนาคต ของคนในชาติเป็นเรื่องเป็นราวสักเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไรฮะสำหรับคนที่คิดว่าช่วงนี้มัน ไม่มีอนาคตจะให้วางแผนสักเท่าไหร่ ก็เรียนรู้ที่จะอยู่อย่าง day by day กันไป
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ ช่วยการสนับสนุนช่องนี้กันได้นะตามหมายเลขที่ขึ้นไว้ให้ ถ้าใครยังทำไม่เป็นก็ลองไปอ่าน วิธีการทำที่ ในส่วนของคำอธิบายใต้คลิป